มาหยัง น้ำหยัง น้ำเปล่าสองขวด
เอ้า คนไม่ใช่แมว มาหยังอีกบัดนี้ เอาซื้อน้ำซื้อน้ำไปหยัง อย่ามาพี่ คืออยู่ไกลแท้ย้านกินบ่ บ่กินดอก คนแก่บ่อยากดอก <laughs> ฮะ กินตำบักถั่วตั่ว เอ้า ได้ยินว่าอิหยังเกาะหือ เป็นยักษ์นำเขาบ่เกาะ เป็นยักษ์ติ เอ้า ยักษ์น้อยก็มีตินี่ เอายักษ์น้อยก็มี ไปกินไผบัดนี้มัน คือสิเป็นตาย้านแท้ยักษ์น้อยๆหนึ่งเขาบ่ย้านเด้อ
เล็กๆน้อยๆครับ
<laughs> อันบ่แม่นยักษ์ เขาเอิ้นงิก งิก งิกน้อย งิกน้อย คันยักษ์มันก็ต้องตัวใหญ่กว่านี้ตั่ว อันนี้มันงิกตั่วนี่ โอ๊ย ไปหากินมดกินแมงพู้นเด้อ อย่าไปกิน <laughs> ไปกินคนเขาบ่ย้านดอก <chuckles>